นี่ คืองี้นะ คือเรื่องที่ฉันเคยเล่าให้แกฟังเรื่องวินอะ จริงๆฉันว่ามัน มันซับซ้อนกว่านั้นว่ะ
มันจะมีอะไรซับซ้อนอีกคะแก ในเมื่อแกบอกว่าเห็นเองกับตาไม่ใช่หรอ
แต่ฉันเห็นไม่หมด ฉันถามแกจริงๆนะ แกก็มีเมย์อยู่แล้วอะ แล้วแกยังจะไปยุ่งกับหมอพีมเขาทำไมวะ
พิมพ์ พิมพ์เกี่ยวอะไรวะ
เอ้า ก็ฉันเห็นแกไปหาหมอพรีมที่คอนโดเขาอะ ฉันก็เลยเอาเรื่องนี้ไปคุยกับเมย์ แล้วแกคิดว่าเรื่องแบบนี้เมย์จะไม่คิดมากหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอนโด อะไรวะ อ๋อ เฮ้ย คือฉันไปส่งโชน โชนกับพิมพ์อยู่คอนโดเดียวกัน
เอาก็ ก็ฉันไม่รู้นี่หว่า
ก็ไม่รู้ก็ถามอยู่วะ
ก็เมย์มันเคยพูดนะว่าแกกับพิมพ์ชอบอยู่ด้วยกันน่ะ
เฮ้ย ไปกันใหญ่แล้วพวกแกไปกันใหญ่แล้วเว้ย ทำไมมีอะไรไม่ถามฉันก่อนน่ะ
เออ ขอโทษ
คงเพราะฉันมั้งมัน อาจจะดูเลยเถิดไปอะ แต่มันไม่มีอะไรนะเว้ย
ฉันก็เพิ่งจะได้จังหวะบอกแกวันนี้นี่แหละ เมย์
ช่างเหอะ บางทีที่ฉันกับวินเลิกกันอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหมอพิมพ์เลยก็ได้ สิบปีก่อนวินอาจจะต้องการฉัน แต่ตอนนี้เขาอาจจะอยู่ได้โดยที่ไม่มีฉันแล้วก็ได้
โอ้ย แกก็ชอบไปคิดแทนวินมัน ฉันว่าแกลองถามหัวใจแกดีกว่า ว่าตอนเนี้ย จริงๆแล้วแกรู้สึกยังไงกับมัน ตอบตัวเองให้ได้ก่อน แต่ก็อย่างว่าแหละ ฉันจะไปมีสิทธิ์อะไรแนะนำแกวะ ฉันเป็นคนตัวต้นเรื่องแท้ๆ